เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา ณ มหาวิทยาลัยแห่งชาติโซล ประเทศเกาหลีใต้ ในงานประชุมใหญ่ครั้งที่ สิบเก้า ของสมาคมพุทธศาสตร์นานาชาตินะคะ ซึ่งมีชื่อภาษาอังกฤษคือ International Association of Buddhist Study หรือ ไอ เอ บี เอส พระเกียรติศักดิ์กิติปัญโย นักวิจัยสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัย สำนักพระปริยัติธรรม วัดพระธรรมกาย และนิสิตปริญญาเอกมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ ได้รับการคัดเลือกนะคะ ให้ไปนำเสนองานวิจัยเกี่ยวกับการทำสมาธิที่ปรากฏในคัมภีร์โฝโฝซัวกวนจิง ที่มีอายุกว่าพันปีนะคะ จากถ้ำโม่กาวเมืองตุนฮวง บนเส้นทางสายไหมค่ะ ซึ่งปัจจุบันคัมภีร์นี้ก็ได้รับการเก็บรักษาอยู่ที่หอสมุดแห่งชาติอังกฤษ กรุงลอนดอน โดยคัมภีร์โฝซัวกวนจิงนี้นะคะ ได้บันทึกการปฏิบัติสมาธิแบบโบราณค่ะ ซึ่งเคยเผยแพร่ในเอเชียกลางและก็จีนเมื่อราว หนึ่งพันห้าร้อย กว่าปีที่ผ่านมา มีเนื้อหานะคะให้ผู้ปฏิบัติสมาธิกำหนดสติรวมใจไว้กลางนาภี ซึ่งเรียกว่าอีซินกวนฉีนะคะ ตรงกลางกาย เมื่อใจหยุดนิ่งถูกส่วนเป็นเอกคตารมณ์ จะเกิดภาพองค์พระนะคะ ผุดซ้อนขึ้นมาหลายๆองค์ จากกลางนาภีให้เห็นในสมาธิค่ะ สำหรับการประชุมใหญ่ของสมาคมพุทธศาสนานาชาตินั้นจะจัดขึ้นทุก สาม ปีนะคะ โดยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปตามสถาบันการศึกษาต่างๆ ในทวีปยุโรป อเมริกา และก็เอเชียค่ะ ซึ่งแต่ละครั้งจะมีคณาจารย์และก็นักวิชาการด้านพุทธศาสตร์ชั้นแนวหน้าจากทั่วโลกเลยนะคะ ที่เป็นสมาชิกของสมาคม ได้มานำเสนอความคืบหน้างานวิจัยใหม่ๆ ที่น่าสนใจค่ะ ทั้งนี้เพื่อลดความเสี่ยงจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ พระเกียรติศักดิ์กิตติปัญโย ได้เลือกวิธีการนำเสนอผ่านโปรแกรม Zoom ซึ่งในช่วงถามตอบศาสตราจารย์ซุงจุนคิม นักวิชาการด้านพุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยดงกุ วิทยาเขตคยองจู ได้ตั้งข้อสังเกตว่า การเห็นองค์พระในสมาธิของคัมภีร์โฝซัวกวนจิงนี้มีความคล้ายคลึงกับของวัดพระธรรมกายมาก ดังนั้นมีความเกี่ยวโยงอะไรที่คล้ายกันระหว่างเทคนิคการทำสมาธิของที่วัดพระธรรมกาย กับเทคนิคการทำสมาธิในคัมภีร์โฝซัวกวนจิงนี้บ้างไหม ซึ่งพระเกียรติศักดิ์กิติปัญโยได้อธิบายว่า แม้ทั้งสองจะอยู่ต่างยุคต่างที่ แล้วก็ต่างภูมิศาสตร์นะคะ แต่ทั้งคัมภีร์โฝซัวกวนจิง และทางวัดพระธรรมกายได้ใช้เทคนิคการรวมใจไว้ที่กลางกายช่วงนาภีเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเป็นเหตุว่าทำไมทั้งสองจึงมีประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกัน ซึ่งสร้างความกระจ่างแก่ผู้ที่สอบถามและผู้ที่เข้าร่วมงานได้เป็นอย่างดีค่ะ